สวัสดีค่ะ Beauty Number One มาอีกแล้วจ้า เพื่อนๆจะเบื่อไหมเนี่ย จะไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวันเลย มีจะเพื่อนๆจะเบื่อบ้างไหม วันนี้นะคะ เรามีงานต่อผมมาอวด ลูกค้ามาต่อผมสวยๆ แล้วก็ต่อผมแบบทำไฮไลท์แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังนิยมกันมากเลยสำหรับ ลูกค้าที่ชอบเล่นผม ชอบเล่นสีผมแบบนี้ค่ะ มืดไหมมืดไหมมืดไหมสว่างไหมเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้กำลังนิยมกันที่ สาวๆที่ชอบเล่นผมทูโทน ช่วงผมเล่นผมที่ท้ายทอยแบบนี้นะคะ บางคนก็ชอบสีม่วง บางคนชอบสีเขียวสีแดงสีชมพูนะคะ ตอนนี้ช่างก็แอบเปรี้ยวอยู่นะคะ เล่นสีม่วงม่วงม่วงไว้ แล้วก็ เทคนิคในการทำ สีผมสีม่วงๆแบบนี้นะคะ คือเราต้องปรับพื้นผมก่อน เหมือนทำผมสีเทา การที่เราจะทำสีให้สีติดแบบนี้ เราต้องปรับพื้นผมให้ได้ระดับประมาณระดับหก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ผมถึงจะติดออกมาเป็นสีสีได้ชัดเจนแบบนี้นะคะ แล้วก็ การปรับพื้นผมก็ บางคนจะชอบโทนหม่นเทาข้างบน แล้วก็เล่นสีผมข้างล่างแบบนี้นะคะ นิยมกันมากเลย แต่เรามีเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะคะ ถ้าสำหรับสาวๆที่ไม่อยากฟอกสีผม กลัวผมจริงจะเสียไปกว่าเดิม หนูอยากได้ หนูอยากทำ แต่หนูไม่อยากฟอกสีผมนะคะ เราจะมีเทคนิคโดยการต่อผม เราจะใช้ผมต่อนะคะ ต่อเข้าไปช่วงล่างเล่นสีสีช่วงล่าง เดี๋ยวเรามาดูลูกค้าเคสนี้กันนะคะ คือลูกค้าต่อผมแล้วก็เล่นไฮไลท์แบบเป็นสีสีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันจ้ะ นี่จ้า เคสนี้นะคะ น้องเป้ลองลุกขึ้นหน่อยจ้ะ เนี่ยค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเคสต่อผม น้องเป้จะต่อผมทั้งหัวเลยนะคะ น้องนิวมาจับให้หน่อย เดี๋ยวจะช่วยสางผมให้ลูกค้าดูนะคะ จับประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีม่วง แต่ว่าเป็นผมต่อนะคะ แบบนี้ เราต่อผมสีสีไว้ข้างล่างแบบนี้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยว่าชอบสีไหนนะคะ พอเราต่อผมสีสีไว้แบบนี้เป็นช่วงท้ายทอยเราไม่ต้องฟอกผมจริงเราไม่ต้องทำไม่ต้องกังวลว่าผมจริงจะเสียอันนี้เคสนี้ต่อผมทั้งหัวนะคะแต่ว่าเราต่อแบบเทคนิคเล่นผมทูโทนแบบนี้แอบเปรี้ยวแอบซ่อนเปรี้ยวนะคะถ้าลูกค้ารวบลูกค้ามัดผม ก็จะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นไฮไลท์สวยๆแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าที่ อ่าอยากจะแอบซ่อนเปรี้ยวแบบนี้เดี๋ยวจะลองหวีหวีผมให้ดูนะคะ เคสนี้นะคะต่อผมสองมัด อ่าใช้ผมยาวสามสิบนิ้ว สามสิบนิ้วมัดล่างแล้วก็ยี่สิบห้านิ้วมัดบนนะคะ เราจะได้ผมที่สไลด์ไล่ไล่เฉดสีกันลงมา ผมต่อเนี่ยเราก็หวีได้ตามปกติเลยนะคะหวีได้ปกติเลย เนี่ยค่ะเราจะได้ ความแอบเปรี้ยวแบบนี้ผมต่อเนี่ยเราอยากจะทำลอนเราอยากจะทำตรงเราอยากจะทำทรงแบบไหนก็ได้หมดนะคะอยู่ที่เราจะดีไซน์เลยวันไหนเราอยากเราอยาก ทำลอนเซอร์เซอร์สวยๆเราก็จัดลอนเข้าไปได้แล้วก็วันไหนเราอยากได้ผมตรงเราก็หนีบผมตรงได้เนี่ยค่ะ จะได้ความฟุ้งแอบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาโชว์ความสวยของลูกค้ากันหน่อยนะคะ อันนี้จ้ะ นะ นี่ค่ะ ลูกค้าเราแบ๊วเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ความน่ารักฟุ้งฟิ้งแอบเซ็กซี่แบบนี้เลยจ้ะ นี่น่ารักมาก อันนี้เราต่อผมทั้งหัวได้แบบเนียนกิฟเลยนะคะ จ้า ตุ๊กตาเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยตุ๊กตาผมยาวอยู่แล้ว จ้ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา ถามความรู้สึกของลูกค้าหน่อย เป็นไงบ้างเจ็บหัวไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บหัวเลยอันนี้ลูกค้าต่อผมประจำอยู่แล้วนะคะเป็นลูกค้าที่ต่อผมกับเราประจำแล้วก็วันนี้อยากจะแอบเปรี้ยวนิดนึง แอบเปรี้ยวนิดนึงก็เลยเล่นทูโทนเห็นอพอดีว่า เห็นเราทำสีผมแบบนี้พี่วันหนูอยากทำสีผมข้างล่างแบบเป็นทูโทนก็เลยอะ แบบนี้เราก็ใช้ผมต่อทำได้เลยเราไม่ต้องกังวลว่า ผมจริงเราอ่ะจะจะเสียเพราะว่าการที่จะทำให้ผม ให้ผมเป็นสีสวยๆได้นะคะแล้วก็อยู่ติดทนนานเนี่ยมันต้องใช้ พ้นผมที่สว่างแล้วก็ต้องฟอกสีผมนั่นแหละ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ใครอยากได้สีอะไร ทักมาได้เลยจ้า ตอนนี้ผมที่เรามีอยู่ก็ อ่าตอนนี้ผมที่เรามีอยู่เรากำลังจะทำสีเพิ่มนะคะเรากำลังทำสีเพิ่มลูกค้าชอบความยาวประมาณไหน ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบนิ้วแล้วก็ อ่าที่กองอยู่ตรงนี้เรากำลังจะ เตรียมทำสีมีสีเทาสี อ่าสีแดง เป็นสีแดงสีเทา ที่กำลังจะจัดทำอยู่นะคะ สีแดง สีเขียวสีชมพูสีม่วงสีเทาจัดให้ได้ทุกสีที่ลูกค้าชอบสั่งมาได้เลยว่าชอบสีไหนเราก็จะจัดให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อนนะคะวันนี้ใครสนใจในงานต่อผมอยากเพิ่มความหนาอยากเพิ่มผมยาวก็ลองทักเข้ามานะคะเราจะได้จัดผมให้ตามที่ลูกค้าต้องการตามที่ลูกค้าชอบแบบไหนโทนไหน จัดให้เลยค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะตอนนี้ ส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อนนะคะ